เขาเรียกปลาไข่ เอาลองดูลองดู โอ้ยดูจะสุกละ กุ้งนี่ต้องใช้มือนะ ก็วันนี้ใส่เสื้อชาญชัยนะครับ เพื่อนรักเพื่อนรัก ดับเบิลยู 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 ชาญชัย ดอท เน็ต นะครับสายไฟสายแลนสายโทรศัพท์ ใครที่ทำอยู่กับแวดวงนี้ก็อุดหนุนก็ได้นะครับ ก็เกี่ยวกับ อิเล็กทรอนิกส์นะครับ ไฟเบอร์ออปติกอะไรเงี้ยรับเชื่อมสายทุกอย่างครับเข้าไปดูได้ในเว็บไซต์นะครับโฆษณาให้เขาหน่อย ไม่รู้จะให้เขาโฆษณาผมเปล่า ถ้าให้เลือกระหว่างปิ้งย่างกับ กับชาบูผมชอบชาบูนะแต่ว่าลวกลวกเสร็จแล้วมากินนะ มันจะอร่อยคนละแบบนะครับ นี่ชาบู น้ำจิ้มสามแบบ ชอบแบบนี้มากกว่าเพื่อนสีแดงเนี่ย เดี๋ยวเข็มทองสวยแล้ว เอาเลย โอ้โหยังเหลือเนื้ออะไรอีกไม่รู้ข้างล่าง นี่ก็เรียกเนื้ออะไรไม่ทราบนะ ลองกินดู เอาเอาน้ำเพิ่มได้ป่ะ โน่นน้ำแกงฮวยมาแล้ว น้ำแกงฮวย เอ้า เรารู้ว่าไอ้ที่อร่อยไอ้คืออันนี้เองอันนี้เขาเรียกเนื้ออะไรเนาะ ฮะ ribeye ribeye โอ้ ไอ้ที่อร่อยมันซ่อนอยู่นี่เอง ribeye อืม ribeye สุดยอดแล้วครับ ขอบคุณครับโอ้โห น้ำน้ำเบียร์นะครับเติมได้ตลอดนะครับ มันจะหมดแล้วมั้งหรือใส่อีกหน่อยไหม นิดเดียว อ่า อ๋อโอเค อันนี้เขาเรียกน้ำจิ้มอะไร
น้ำจิ้มแดงค่ะ
น้ำจิ้มแดงอร่อยกว่าเพื่อนเนาะ มีแต่คนชอบนะ
แล้วแต่ลูกค้าชอบบางคนก็ชอบน้ำจิ้มสุกี้
อร่อยกว่า น้ำจิ้มแดงเขาบอกงั้น อร่อยมาก ทางนู้นไม่ยอมลดละเลยครับทางนู้นก็กินกันแบบโอ้โห ยอมพุงแตกนี่ก็แดกไม่เป็นบอกงั้นนะครับ นะครับ ด้านโน้นนะฮะ สองคนไม่ยอมลดละไม่ยอมแพ้กันเลยครับกินกัน ผมพอดีผมโดนอ่า โดนคัดออกนะครับ เขาไม่ให้นั่งร่วมวง ฮะ โดนคัดออกเพราะเขากินไม่กินเนื้อกัน อืมปลาไข่ ลืมมองปลาไข่ ดำเลยปลาไข่ สงสัยจะอดกินปลาไข่ โปะไว้ก่อน กุ้งมากินทีหลังเพื่อน อืม โอ้ยอร่อย ชาบูโพนยางคำนะครับ ห้างพาซิโอ ตลิ่งชันนะครับ ก็ชวนเชิญชวนเพื่อนๆมากินแล้วกันนะครับราคาไม่แพงครับ ห้าร้อยสี่สิบเก้าบาท อร่อยทุกอย่างเลย ขอบคุณครับที่ติดตามชมครับ SunitJo Travel Channel ครับอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ คลิปยาวนิดนึงนะครับ